สวัสดีครับช่างโฮมครับ วันนี้ จะมาดูว่า วิธีลบพุงมีด เราจะลบกันยังไงให้ไวให้เร็ว มาดูครับมีลูกค้า ดูครับแต่ละอันเห็นไหม เนี่ยครับ นี่ทำให้ท้องประมาณแปดเดือนก็เก้าเดือนนะครับถ้ามีดแบบนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ดูเดือยครับ อันนี้ส่งมาให้แต่งพุงให้นะจ๊ะแต่งพุงก็แต่งเดือยด้วย มาดูครับมีแต่ละเล่ม เห็นไหม มาดูเล่มนี้นะครับ อันนี้ก็มีพุงนะ ดูเดือยครับดูปีกครับ แต่งให้เร็วแต่งให้ไวเดี๋ยวมาดูกัน มาดู อันดับแรก ไล่สนิมออกก่อน แล้วค่อยมาไล่พุงทีหลัง ต้องการเห็นรูปร่างของมีดชัดๆเจน มาดูครับวิธีลบพุง เห็นตรงนี้ไหม วิธีลบพุง หรือวิธีลับมีดแต่ละครั้งง่ายนิดเดียวที่จะไม่ให้มีพุง ดูไว้ครับแล้วก็ไปทำตาม รับรองไม่มีพุงแน่นอน แต่งมีดเสร็จ แต่งมีดเสร็จนะครับแต่งเสร็จ แต่งดงแต่งเดือยได้แล้วอย่าลืมครับ พุงครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆตัดออกเอง พุงตัวนี้เหมือนกันเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ พุงเริ่มหายแล้วนะ อย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
เฮ้ยเลยครับ พอได้แล้วเห็นไหม อันนี้พอได้แล้ว เราก็ แต่ง แต่งคมแต่งทรง อันนี้เขาขอเป็นเม็ดข้าวโพดเม็ดใหญ่นะ เราจัดให้ เห็นไหมครับ เห็นไหม พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาแต่งข้างในแล้วก็ข้างนอก ให้มันสวยๆวางแนบไปเลยนะครับ พยายามไล่ให้มันบางๆ ทีนี้ก็มาข้างนอกเลย ลบสนิมออกหน่อย เสร็จแล้วนะครับ เบอร์ ห้าร้อยครับเป็นหินนะครับเบอร์ห้าร้อย ไล่เลย ลบรอยครับลบรอยหินหินหยาบ ให้มันเนียนขึ้นมา อย่าลืมนะครับมีดยิ่งไม่มีรอยเนี่ย โอกาสที่จะเป็นฟันเลื่อยนี่ก็มีศูนย์ครับ ถ้ารอยเราหายหมด โอกาสศูนย์เลยครับที่จะมีฟันเลื่อย เพราะฉะนั้นมีดที่แตกๆเป็นฟันเลื่อยส่วนมากก็คือลบรอยหินหยาบไม่หมด คือไม่หมดนะครับ มันยังหยาบอยู่เวลาเราเหมือนเหมือนเคี้ยวเกี่ยวข้าวนั่นแหละครับ ยิ่งมันเป็นร่องมันก็จะกินร่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันจะกลายเป็นฟันเลื่อยของเราเอง นะครับทีนี้มาดูหลังจากนั้นก็ ใช้หินละเอียดลงได้เลยนะครับ ส่วน ที่เป็นพุงมันไม่สวยหรือมันมีคมแบบนี้อยู่เนี่ย ก็ใช้ ตอนนี้เราใช้หินห้าร้อยละ ไล่นิดนึง อืม เพื่อให้มันสวยขึ้นเห็นไหม มันจะได้ไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำ จะได้ไม่เป็นรอยฟันเลื่อยรอยหยัก แล้วก็เบอร์ห้าร้อยใส่อีกเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็แต่งคมตามปกติเลยครับแต่งละเอียดตามปกติเลย นี่ครับได้แล้วครับผม สำหรับลบพุงนะจ๊ะ จากผมเดิมหายไปครับกลายเป็นกระโพดเม็ดใหญ่ที่ลูกค้าอยากได้นะครับ นะครับสวยงามขึ้น ฝากไว้ด้วยครับ ร้านช่างโฮมครับยินดีครับปรึกษาทุกท่านครับผม